อ้างถึงแล้วมันไปแล้วมันยาวนะ ยาวแล้วมันหามันภาษาเดี๋ยวจะพูดเรื่องของเกาะภาษาเหมือนกันอีกทีหนึ่ง ขอสักช็อตหนึ่งแล้วตรงนั้น เมื่อกี้ลงมาจุดที่บอกว่า action เท่ากับ reaction ใช่ไหม จุดเกิดกับจุดดับคือจุดเดียวกัน start กับ finish ก็เป็นจุดเดียวกันเหมือนกัน จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุด มันจุดเดียวกัน โอ้เอาตรรกะไหนวะลุง น่าฟังไม่ถนะ คำฟังไม่ได้แบกก้อนหินเอาไว้หรอกครับเผื่อว่าสักหนึ่งมันจะมีคำว่าอธิบายเกิดขึ้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ต้องรอรับผลของการ ที่มนุษย์ลุงหงอกทำกันแล้วกันนะ ว่ามันจะเกิดผลตามที่ว่าไว้หรือไม่ประการใดครับ ไอ้เจ้าฟ้าฝนปีนี้นะครับ นะ อย่าลืมวันที่ 22 มกรา เวลาบ่ายโมง 40 นาทีก็แล้วง่ายดี ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2565 นะช่วงนี้ พอหลังจากนั้นอะไรมันจะเกิดลุงไม่รู้ลุงหยุดทำตรงนั้นนะครับอีกคำหนึ่งเป็นภาษาฟิสิกส์นะ ฟิวชั่นจะเท่ากับฟิวชั่นฟิวชั่นเท่ากับฟิวชั่น นี่ จุดนี้ก็พิสูจน์ไม่ได้แหละได้แต่ภาษา รู้จักคำว่าฟิวชั่นฟิวชั่นมันคืออะไรกัน นักฟิสิกส์นิวเคลียร์จะรู้ดีตรงนี้ ถ้าหากว่าเป็นเรื่องอื่นก็คงจะไม่เข้าใจจนได้แหละ ไม่เป็นไรรู้ไว้กับความเข้าใจมันต่างกัน รู้ผ่านหูผ่านตาอย่าลืมเวลาลุงพูดปุ๊บก็ต้องเอาสองหารเสมอนะครับท่าน สองหารเสมอนะครับ มาแชร์กัน ถ้าหากว่าไม่เอาสองหารมันไม่เข้านะดู <laughs> ดีไม่ดีมันจะมีประโยคหนึ่งผมคิดได้แล้วละคำแต่นั้นต้องเอา10หาร นะ ก็แปลว่าใครก็ตามที่สามารถตั้ง22เอาไว้ หารด้วย7นะครับ มันจะมีค่า infinity ตัวที่จะเหลือหน่วยสุดท้ายมัน infinity จะไม่รู้จักตรงนั้นได้ infinity อยู่ตรงนั้นกันแน่ ทำนองนี้ครับ ไอ้ตัวเลขหลังทศนิยมนี่ครับ มันเป็นตัวเลขทุกวันนี้บทบาทลีลาของโลกใบนี้นะครับ รู้ไหมท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพครับ เรื่องของควอนตัมฟิสิกส์เขาพูดถึงการมาเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย เขาคิดเขาพูดเขาทำ ในค่าหลังทศนิยมหมดนะเนี่ยมา เอาไปคิดต่อทีนี้ครับ ส่วนหน้าทศนิยมนั้นก็ มันเป็นเพลงง่ายๆธรรมดามันหมดยุคนั้นไปแล้วนะครับ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์แต่ยุคนี้เป็นยุคของคลื่นในความถี่นะ ยุคของหลังทศนิยม นะทีนี้ใครจะไปสุดทาง คำว่า22หาร7ลงตัวไหมนะ ทีนี้คนไหนที่ใกล้ที่ลงตัวที่สุดคือใกล้ศูนย์ที่สุดนะเช่น มันถึง ศูนย์จุดนะไม่รู้ว่ามันหลังจาก 3.145 แล้วเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปก็ไป0 0 0 0 0เอาต่อกี่ร้อยตัวกี่พันตัวไม่รู้นะไอ้ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ลงตัว มันศูนย์ไปเรื่อยเลยครับโอเคนะคนไหนที่เป็นนักคณิตศาสตร์ก็พอจะมองออกตรงนี้นะครับลุงก็เท้าความให้กรุณาขบนบเอาไว้กรุณาคิดโปรดพิจารณาในรูปแบบอย่างที่ลุงนำเสนอขณะนี้ ประการใดก็ท่านก็คงจะรู้เองนะครับอ้าวกลับมา เนี่ยพูดยังไม่จบเลย เมื่อกี้นี่มีไอ้น้ำมาแล้วนะ รู้สึกได้ตอนที่นั่งพูดตรงนู้นแต่ตอนนี้ก็โอเค ก็ครึ้มมาเรื่อยแหละ นะถ้ามันเป็นตามอย่างที่ผมพูดเนี่ยครับว่า ไอ้ตัวท็อปของวิทยาศาสตร์หนึ่ง เขาไม่สามารถที่จะ set zero คือ เวลาเป็นศูนย์ทำไม่ได้นะครับ สอง เขาไม่สามารถที่จะไปรู้ด้านที่สามของแม่เหล็กไม่มีทางรู้ได้ พิสูจน์ให้ตายไงก็ไม่ได้ใช่ไหมท้ากลับอะไรทีนี้ ถามว่าข้อที่สามมันมีไหม เหรียญสามด้านนี้ ไม่สามารถที่จะสามารถรู้ด้านที่สามของเหรียญแน่นอน เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่รู้ด้านที่สามของเหรียญ รู้ขั้วที่สามของแม่เหล็กคือขั้วกลางนั้นได้จึงจะนะ รู้และเข้าใจตาม มนุษย์ลุงออกพอประมาณกัน ก็ตั้งเอาไว้เพื่อที่จะกรุณาพิจารณาต่อนะครับเพราะว่ามนุษย์คือนักขบนักคิดนักพิจารณาและนักเหตุผล ถ้าหากก็ยังยืนยันใช้เหตุผลตรรกะอยู่ไม่มีทางเจอบอกให้ก็ได้ <laughs> เพราะเหตุผลคือตัวเงื่อนไข เช่นความเร็วของแสงเคลื่อนที่ได้ประมาณกันแล้ว 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีอยู่ภายใต้สุญญากาศเนี่ยอยู่ในอาณาบริเวณนั้น เอาความจริงมาว่ากันเลย มันสามารถต่อท่อสุญญากาศได้ถึง 300,000 กิโลเมตรไหมเนี่ย ในโลกนี้ ก็ไม่ได้ ก็ใช้หลักเทียบบัญญัติแต่อย่างก็แค่นี้อธิบายไขว้ไปไขว้มามันก็เห็นจริงเห็นจังตามอันนั้นคือเรื่องของเขากันแล้วกันนะครับแต่ที่แน่ไอน์สไตน์ไม่มีผลงานนะครับไม่รู้ไป <laughs> ไม่รู้ว่าชงกาแฟกินเองเป็นหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับลุงไม่เกี่ยว ลุงอ้าง ถึงแต่หาความอ้างอิงก็คงไม่น่าจะ